สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับแกล้มเด็ดๆจวดๆมาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูยำสันคอหมูเด้อครับ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆจวดๆครับมื้อนี้ กินกับน้ำลำไยเด้อครับ สุดยอดเข้ากันดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้สันคอมาเด้อครับ แทรกมัน สูตรนี้เราสิใส่ตะไคร้นำเด้อครับ อันดับแรกเราก็ซอยตะไคร้ครับพี่น้อง ตามมาก็ขึ้นฉ่ายเด้อครับ ใส่ตะไคร้นี่หอมครับ จากนั้นก็เตรียมมะนาวไว้ครับพี่น้อง ส่วนเนื้อหมูเราก็สิหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเด้อครับ บ่หนาหรือว่าบ่บางจนเกินไปครับพี่น้อง เนื้อสันคอเราก็สิหมักก่อนครับ หมักด้วยผงนัว ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวเด้อครับ น้ำมันหอยจักสองช้อนครับพี่น้อง ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักไว้ประมาณจักยี่สิบนาทีเด้อครับ หมูสิมีความนุ่มแล้วก็มีรสชาติครับพี่น้อง ระหว่างนั้นเราก็จวดครับ คอฟฟี่เมตหลายแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ อันดับแรกก็ใส่รากผักชีตะไคร้ซอยเด้อครับ ตามมาก็กระเทียม พริกขี้หนูสวนครับ ความเผ็ดนี่ก็ตามมักเด้อครับพี่น้อง ตามด้วยใบโหระพาครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง หรือว่าผู้ใดสิมีขิงก็ใส่ขิงนำแหน่จักหน่อยเด้อครับ รับรองว่าทีเด็ดเลย หลังจากนั้นเราก็ปั่นให้มันเข้ากันให้มันละเอียดเลยครับ พอถ้าปั่นได้ที่แล้วเราก็สิมาลวกหมูครับพี่น้อง เราก็ลวกรวนจนว่ามันสุกพู้นล่ะครับ เนื้อส่วนนี้รับรองว่าจวดแน่นอนครับพี่น้อง มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ ใส่กระเทียมดอง ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราปั่นไว้นะครับ ตามมากับผงนัว อันนี้ใส่น้ำเชื่อมเด้อครับ จะประมาณห้าช้อนครับพี่น้อง ใส่น้ำกระเทียมดองเพิ่มจักสองช้อนครับ ใส่ซอสฝาเขียวจักช้อนหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเด้อครับ หรือว่าผู้ใดบ่มักซอสก็บ่ต้องใส่เด้อครับพี่น้องซอสฝาเขียว สุดท้ายก็ตามด้วยมะนาว คนคนให้เข้ากันแล้วก็ชิมเบิ่งเด้อครับ พอจะได้ที่แล้วเราก็เอาเนื้อหมูลงครับพี่น้อง คนคนให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่ง เป็นตาจวดบ่ครับ พอแต่คนเข้ากันแล้วเราก็ใส่ขึ้นฉ่ายเด้อครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาจวดบ่ครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ รับรองว่าสูตรนี้เด็ดแน่นอน น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆครับ มาจวดมาแซ่บนำกันเด้อครับ